สวัสดีครับพบกับมุมมองทองคำประจำสัปดาห์นะครับในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2021 เรามาดูทองคำกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะพบว่าทองคำเนี่ยขึ้นไปเยอะมากนะครับ หลังจากขึ้นมาเนี่ยก็มีแรงเทขายนะครับทำให้ จากที่เคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอยู่ที่ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ 1875 แถวๆนี้นะครับ ก็มีแรงเทขายลงมาฮวบนะครับ ประมาณ 30 ดอลอยู่ที่ 1845 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นมาตั้งแต่จากตัว 172 1720 โดยประมาณนะครับ ทำให้ แสดงว่าตอนนี้ ทองคำเป็นขาขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ผมก็ตีสามเหลี่ยมมาให้เรียบร้อยครับ เรามาดูกราฟ week กันนะครับ จากสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือพบว่ามันทะลุแล้วพักนะครับ ลงมาพักโดยที่พักตรงเนี้ย เขาเรียกว่ายังไม่หลุดเข้าไปในกรอบสามเหลี่ยมด้านในนะครับ คือมันอยู่ข้างกรอบข้างนอกนะครับ อย่างนี้เรียกว่าสวย สวยหมายความว่าเฮ้ยทองคำอาจจะเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากสัญญาณกราฟเทคนิคนะครับ อันนี้คือจุดที่ 1 เพราะงั้น ถ้าใครคิดว่าฉัน พอรับความเสี่ยงไม่อยากตกขบวน หลังจากที่เงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 30 ปีจากตัวเลขที่ประกาศมานะครับ ผมว่าพอทยอย follow buy ได้นะครับ ในมุมนี้นะ แต่ว่าถ้าใครอยากโอ้มันขึ้นมาเยอะนะ เมื่อเทียบกับ ช่วงเนี้ย จะรอที่ 1,800 ก็น่าสนใจ คือหมายความว่าถ้าใครอยากจะรอช่วงที่ ทองมันมีแรงคือมันผันผวนนะครับ ทองคำเนี่ยมันจะมีแรงซื้อแรงขายแรงซื้อแรงขาย แบบเนี้ยอาจจะรอสัก 1,800 ดูท่าทีก่อนก็ได้ คือถ้าไม่หลุด 1,800 ผมว่าไม่น่าเกลียด แต่ถ้าหลุด 1,800 อีกผมว่าอันนี้น่าเกลียด คือโอกาสจะกลับมาขึ้นอีกทีก็อาจจะต้อง delay ออกไปนะครับ แต่ถามว่าเก็บตรงนี้น่ากลัวไหม ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ พอไหวอยู่นะครับ หรือ 1,820 ก็ได้อะ แบบอารมณ์มารวยนะครับแถวๆนี้นะ โซนนี้นะ ปัจจัยสำคัญอื่นๆนะครับ ที่ทำให้ทองคำจะขึ้นไม่ขึ้น เรามาดูที่ Dollar Index เราจะเห็นการแข็งค่าของมันนะครับ คือแข็งค่าขึ้นมาก ทีนี้เนี่ย ถ้ามันแข็งค่าขึ้นอย่างเงี้ย ทองคำมันจะขึ้นได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะว่า ทองคำชอบ ดอลลาร์อ่อนค่าครับ เพราะงั้นการขึ้นแบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นแรงต้านทำให้ทองคำมันขึ้นไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะครับ และมันก็ทะลุแบบทะลุพรวดขึ้นไปเลยนะครับ อาจจะเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีขึ้นความเชื่อมั่นก็เลยกลับมา จะมองอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ ตอนนี้มันอยู่ 96 เพราะงั้นเรามาดูแนวต้านถัดไปนะครับ แนวต้านถัดไปที่น่าสนใจ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นโซนนี้อยู่ที่ 96.31 ถ้าเราตัด 96.31 ออกไปนะครับ เอาแบบโซนแน่นๆ ก็จะเป็นสักโซน ผมว่าโซนนี้ อ่ะ โซนช่วงนี้แล้วกัน โดยประมาณนะครับ อยู่ที่ 97.4 97.5 นะครับ ซึ่งโอ้มันก็เยอะอยู่นะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะขึ้นต่อหรือว่าจะลงมาพักที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 สัปดาห์ที่ 94.8 นะครับ อันนี้บอกไม่ได้ แต่ว่า คือตอนนี้ตัวเลขประกาศมามันค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับสหรัฐ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ US Treasury นะครับ 10 ปี หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล 10 ปี ก็จะเห็นว่ามันตอนนี้มันอยู่ค่อนข้างจะ sideway คืออยู่แถว 1.55 1.6 ประมาณเนี้ยไม่หลุดไปไหนนะครับ ก็คือถ้าอยู่ในกรอบก็คือ 1.45 จนถึง 1.65 วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันคาดเดาทิศทางยากแต่ว่าโดยเทรนด์จากตรงนี้มันขึ้นนะครับ เห็นไหม มันขึ้นมานะครับ เพียงแต่จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้เนี่ยมันยังไม่ทะลุ เพราะงั้นถ้ามันยังไม่ได้ขึ้นสูงๆแบบขึ้นพรวดเนี่ยทองคำก็ยังพอมีแรงขึ้นอยู่ แต่ถ้ามันขึ้นพรวดแบบนี้ทองคำอาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะเจอทั้ง ดอลลาร์แข็งค่า เจอทั้ง US 10 year อัตราผลตอบแทนสูงขึ้นมากๆ ก็อาจจะเป็นแรงเทขายให้ทองคำได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นค่าเงินนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับทองคำอย่าลืมว่า บาทเราเนี่ยมันจะเกี่ยวกับค่าทองเพราะมันจะมีบาทแบบทองเยาวราชกับทองดอลลาร์ใช่ไหมครับ ทองเยาวราชก็คือใช้เงินบาทเนี่ยก็คือมันจะมีค่าเงินมาเกี่ยวข้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่ทองคำ เจอค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้น ราคาทองคำก็จะขึ้น แต่เราเห็นว่าการแข็งค่าของเงินบาทช่วงนี้มันหนักจริงๆนะครับ คือมันลงมาฮวบเลยครับจาก 34 ลงมาถึงประมาณ 1.3 บาทก็คือ 32.7 แล้วก็มีอ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ปิดที่ 32.86 โดยประมาณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังอยู่ในเขาเรียกว่าไม่หลุด trend line ตรงนี้ หรือว่าไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์ตรงนี้นะครับ 32.79 ก็ต้องดูต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่แนวโน้มว่าไทยมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ นักลงทุนเชื่อมั่นมีการเปิดประเทศ อุตสาหกรรมต่างๆ คือโดย real sector เนี่ยมันควรจะกลับมาถูกไหมครับ เพราะว่าทุกอย่างมันดู operate ได้แล้วอะมันก็ต้องมีรายได้ มันต้องมียอดขายอะไรกลับมา มีความเชื่อมั่นกลับมานะครับ ตัวเลขมันก็น่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะทำให้ดอลลาร์ แข็งค่านะครับ ซึ่งผมว่าถ้าแข็งจริงอ่ะไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะต่ำกว่า 32.2 เนี่ยที่ตีไว้เนี่ย มันน่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญแนวหนึ่งนะครับ สรุปก็คือผมคิดว่าน่าจะมีช่วง ค่อนแข็งแล้วกันไม่อ่อน คิดว่าคงไม่อ่อนแบบ 34 แล้ว แต่ว่า น่าจะค่อนไปทาง ช่วงผมให้ตัวเลขแล้วกันนะ 32.5 ถึง 33 แล้วกันช่วงนี้โซนนี้ครับที่มันอยู่ในกรอบนี้ ทีนี้คนที่มีทองคำเนี่ยจะซื้อเงินบาทแบบไม่ hedge หรือ hedge ดีนะครับ คือผมอะว่าไม่ hedge ไปโทษครับ ผมว่าแบบ fully hedge ไปเลย คือไม่ต้องสนใจเงินบาทนะครับ ก็คือโฟกัสแค่ราคาทองคำก็พอ แต่ถ้าใครอยากจะลุ้นด้วยนะครับ แล้วมองว่าค่าเงินบาทมันน่าจะอ่อน ก็ต้องซื้อเป็นแบบ ไม่ hedge ค่าเงินนะครับสำหรับกองทุนทองคำ นอกจากนี้เราพามาดู real yield นะครับ ซึ่ง real yield จะเป็นตัวบ่งบอกว่าทองคำมีความน่าสนใจหรือพันธบัตรมีความน่าสนใจกันแน่นะ พอ real yield เนี่ยเราเอาดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยอัตราผลตอบแทนเนี่ยมาลบกับ อัตราเงินเฟ้อนะครับ10 ปีเนี่ย มันก็พบว่าที่ผ่านมามันก็ยังอยู่เนี่ยช่วงประมาณลบ 1.1 ลบ 1.13 แสดงว่ามันดูแบบ คือซื้อพันธบัตรแล้วมันไม่โอเคมันโดนเงินเฟ้อกัดกิน แบบนี้ทองคำมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับ หมายความว่า คือมันไม่ขึ้นแบบนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้ทองคำจะลงนะครับ เพราะว่า ฝากเขาเรียกว่าซื้อพันธบัตรหรือฝากเงินอาจจะดูดีกว่านะครับ แต่สถานการณ์แบบนี้ ซื้อทองดูดีกว่านะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อมันเยอะ อันนี้สำคัญนะครับ เราจะบอกกันทุกสัปดาห์ก็คือแล้ว SPDR Gold กองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกล่ะเป็นยังไง มีการซื้อหรือมีการขายออกมานะครับ ถ้าใครติดตามจะพบว่าก่อนหน้านี้ทองคำถูกเทขายมาตั้งแต่กรกฎาคมถึงตุลาใช่ไหมครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปช่วงตอนต้นพฤศจิกา ยังมีแรงขายอยู่เลยนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ช่วงที่ทองคำมันขึ้นมาพรวดเลยนะครับ ถ้าใครตามข่าว ปรากฏว่าตอนนี้ summary หรือว่าภาพรวมทั้งเดือนเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นทองคำบวกในเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่กลางปี 2021 เป็นต้นมานะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าทองคำเนี่ยถูกซื้อตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ 18 แล้วก็ซื้ออย่างหนักมากๆนะครับ ถึง ราวๆสัก 8.13 ตันเนี่ยวันที่ 20 นะครับ ซึ่งตัวเลขนี้น่าสนใจนะครับว่า เริ่มมีแรงซื้อกลับมา แม้ว่า อีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมพาย้อนกลับไปดูคือ Bitcoin ครับ คือ Bitcoin เนี่ย มันดันลงนะ เรามาดูวันที่ 20 แล้วกันนะครับ เพื่อความน่าสนใจ อันนี้คือวันที่ 20 นะครับ 20 เนี่ย Bitcoin ก็ขึ้นมาแต่ไม่เยอะ แต่ว่าอย่าลืมว่า Bitcoin เนี่ยมีการปรับฐานลงมาหลังจากที่ทำจุดสูงสุดนะครับ หรือจะมีเงินส่วนหนึ่งจาก Bitcoin ไปทองคำหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า คือตอนนี้ทองคำ กับ Bitcoin เนี่ยดูทองคำมี ภาษีดีกว่านะครับ คือมีแรงเหมือนกับแรงขึ้นน่ะดูดีกว่านะครับ เพราะว่าอาจจะ Bitcoin มันขึ้นมาเยอะแล้วจากตรงนี้นะครับ ที่มันเคยปรับฐานไปแล้วมันก็เนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ July นะครับ แล้วก็มาพักฐานที่ September แล้วก็ ขึ้นมาแล้วก็มาพักต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมว่ามันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเรามอง digital gold หรือ physical gold เนี่ย มันก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่า store of value เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับสำหรับทองคำก็หวังว่าถ้าเกิดใคร คิดว่าเงินเฟ้อนี้จะยังคงอยู่อัตราดอกเบี้ยยังไม่ได้ปรับขึ้นเร็วนะครับ การมีทองคำตอนนี้แล้วไปรอลุ้นที่ 1,900 1,900 กว่าๆหรือแม้แต่ 2,000 ก็ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะถึงได้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยสัญญาณปัจจัยทางพื้นฐานแล้ว มันดูส่งให้ไปได้นะครับ รวมถึงปัจจัยเทคนิคที่มันไม่ได้มีแรงเทขายจนน่าเกลียด หรือว่าเสียทรงขาขึ้นไปนะครับ เพราะงั้นทองคำ ในปลายปีนี้เนี่ย 1,900 ผมว่าอาจจะมีสิทธิ์ได้เห็นเหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายนี้ก็แล้วแต่ว่า โฟลว์ของโลกจะไปทางไหนนะครับ แล้วก็ เราก็มาติดตามกันต่อในทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ